สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวขวัญใจมุกดาคือเก่าครับ มื้อนี้เดือนพฤศจิกายน 2568 เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ลมหนาวมาได้ 3-4 วันแล้ว ทีมงานก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตหญ้าเนเปียร์จำหน่าย แบบเข้าตลอดเลย ไม่มีพักเลยนะครับ 2 อาทิตย์แล้ว รัวๆ เลย ลูกค้าเยอะมาก เป็นหญ้าไม่แก่มากนะครับ ไม่แก่มาก 130 วัน พอดีหมักเลยนะครับ สำหรับการหมักหรือทำไซเลจนี่พอดีเลยนะ ชิ้นงานสวยมาก ละเอียดยิบนะครับ ไม่มีว่ากินเข้าไปแล้วมันจะย่อยไม่ได้นะ ชิ้นงานละเอียดมากเลย ลำต้นอ่อนนะ สับง่าย กินสด กินสดก็ดีนะ กินสดก็สบายเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้าหนึ่งพ่วงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนู้นรับหนึ่งพ่วง แล้วก็มีอีกสามกระบะที่จะเข้ามาเป็นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าเดี๋ยวเอาพ่วงก่อน แปลงนี้ 40 กว่าไร่นะ เราเก็บเกี่ยวไปแล้วประมาณ 80% นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 20% นะ คาดว่าอีก 2-3 วันก็จบแปลงนี้ แล้วก็ต่ออีกแปลงใหม่ครับ มีเรื่อยๆ ครับ มีเยอะมากนะครับ มีทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจหญ้าเนเปียร์คุณภาพ ชิ้นงานละเอียด เหมาะสำหรับการหมักหรือกินสด โทรสั่งจองเข้ามาได้เลย เบอร์พี่บ่าวขวัญใจมุกดานะ ง่ายๆ สบายๆ บริการเป็นกันเองนะครับ เข้ามาเลย อยากได้หญ้าอายุเท่าไหร่ ชิ้นงานแบบไหน ก็โทรมาสอบถามได้ สั่งจองได้ เราบริการแบบสบายๆ นะ นี่ โอเคครับ ถ้าใครสนใจหญ้าเนเปียร์ก็โทรมาเบอร์พี่บ่าวได้เลยนะครับ หรือว่าทักมาทางข้อความก็ได้นะครับ Facebook ทาง YouTube ก็ได้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากให้พี่บ่าวทำคลิปในส่วนไหนของในการบริหารจัดการแปลงหญ้า หรือว่ารถช็อปหญ้าก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวพี่บ่าวจัดให้เลย เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นช่วงของการกระจายน้ำ เดี๋ยวพี่บ่าวจะเอาคลิปการกระจายน้ำลงให้ดูนะครับ เนี่ยแปลงนี้แหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวทำการโรตารี่ตัดตอตัดแต่งกรีดร่องลงริปเปอร์เสร็จแล้วก็จะให้น้ำนะ สบายๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ